หลายคนที่ติดยาระบายส่งผลกระทบโดยตรงต่ออะไรบ้าง อันดับหนึ่งก็คือส่งผลกระทบโดยตรงต่อจิตใจเรา ว่าเราทำไมถึงต้องพึ่งยา และที่สำคัญที่สุดเราจะเดินทางไปไหน เราก็ต้องวางแผนว่าเอ้ยเราจะกินยาระบายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรม ส่งผลโดยตรงต่อจิตใจ และอันดับสองเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงต่ออวัยวะภายในร่างกายเรา โดยเฉพาะลำไส้ใหญ่เนี่ย มันอาจจะเกิดอาการบวมน้ำหรือลำไส้ปิ้น หรือเป็นริดสีดวงทวาร ซึ่งจะมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า จนถึง หนึ่งจุดแปด เมตร ส่วนลำไส้เล็กก็ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร เขาเรียกว่ามันจะรวนและมันจะขี้เกียจ เพราะเรากระตุ้นอยู่ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้อิเล็กโทรไลต์หรือความ balance ในในระบบการดูดซึมหรือการดูดกลับของลำไส้เราเนี่ยแปรเปลี่ยนไปเลย เพราะเรากินมากลำไส้ขี้เกียจ และสารบางอย่างที่มันจะต้องเร่งขับออกเนี่ยมันสูงมาก ก็ทำให้เรารู้สึกขาดสารอาหาร ขาดสารที่จะเป็นต่อร่างกายหลายตัว โดยเฉพาะกลุ่มตระกูลโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะส่งผลโดยกระทบโดยตรงต่อกล้ามเนื้อ ไม่ใช่กล้ามเนื้อเราธรรมดากล้ามเนื้อหัวใจด้วย ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยผิดเพี้ยนไป กล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรง และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพึ่งยาแล้วยาตัวนั้นเนี่ยมันต้องเพิ่มปริมาณเรื่อยๆ การเพิ่มปริมาณก็ส่งผลกระทบหรือเป็นโดมิโน เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่อุจจาระแบบนี้ อุจจาระออกไม่หมด และอุจจาระเป็นตอนๆแบบนี้ เห็นไหมฮะ เป็นตอนๆแบบนี้ แล้วก็ค้างค้างอยู่ วันนี้นอกจากจะเกิดริดสีดวงทวารแล้ว เกิดการอักเสบของบริเวณกระเพาะปัสสาวะแล้ว ยังส่งผลโดยตรงก็คือมีอุจจาระค้างค้างอยู่ จนส่งผลกระทบโดยตรงต่อร่างกาย วันนี้เรามาหาทางออกด้วยการปรับความสมดุลของร่างกาย ทานอาหารที่มีกากใยสูง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และที่สำคัญที่สุด หาตัวช่วยที่ดีและไม่ติด และที่สำคัญที่สุดไหลลื่นออกหมดทั้งยวง โดยเฉพาะเวลาเช้าถือเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะบ่มเพาะให้ลำไส้เราไล่ออกมา อุจจาระออกมาให้เกลี้ยงไม่ติดค้าง ชีวิตคนไข้ที่ท้องผูก พึ่งยาระบาย ชีวิตจะดีขึ้นไม่ได้ยากเลยค่ะ กดติดตามไว้นะคะ